สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ครับสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือปั๊กยกซดนะครับ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือบรรยากาศครับบรรยากาศครึมๆ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแบบน้ำซุปไม่ต้องปรุงนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับวิธีปรุงเด้อมื้อนี้
โน่แต่
ตอนนี้พ่อครัวเพิ่นกำลังซอย
คู่แทนน่ะ
ข้างในครับ เป็นเครื่องในวัวนะครับ ตัวนี้พวก ผ้าขี้ริ้ว30 กีบ
คู่กันแทนน่ะ
คันแท้หน้าตัวนี้พวกหัวใจไข่หลัง ตัวนี้เนื้อ
หัวใจได้น่ะ หัวใจไข่หลัง
สีย่างอีกหลายครับ ของเฮาตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้เซตเป็นสูตรเนื้อเปื่อยครับมีเลือดนำ นี่เลือดก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาไหน
ตัวนี้
คู่แทนน่ะ
เอาไว้ตู้เย็นเฮาเฮ็ดสเต็ก ตัวนี้เป็นเนื้อติดมันนะครับ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเปื่อย ส่วนน้ำซุปครับผสมมันจะมี ขากระดูกงัวครับ กระดูกคองัวครับนี่ขากระดูกคอ โมเมนต์น้อยๆนะครับ3ขาครับ นี่ก็แม่นครับสูตรปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับเบิ้งครับสูตรแบบ ซื้อสูตร 60,000 ครับสิเหลืออยู่6 บาทมื้อนี้แล้วครับ อันดับแรกใส่เกลือก่อนครับ วันนี้เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือปั๊กยกซดนะครับ ใส่เกลือครับอันดับแรก จักสองพุ่นน่ะ ตัวนี้น้ำลวกเขาก็ใส่คือกัน หนึ่ง ตัวนี้เนื้อเปื่อย หนึ่ง ตามให้ดีครับตัวนี้เป็นช่อง ลวกเส้น ตัวนี้เป็นช่องน้ำซุป ตัวนี้เป็นช่องตุ๋นเนื้อเปื่อย ขั้นตอนต่อไปครับ
ผู้หญิงบอกว่า
ใส่กระดูกงัวลงไปครับกระดูกขางัว นี่เนื้องัวครับ
ขายอย่างนี้ก็รวยด้วย ลงทุนหม้อนี้เท่าไหร่รู้ไหม
นี่
ก็ขายตัวละ15กินฟรีเถอะ
เห็นบ่ครับน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีเลย โอ้จังสีมันเนื้อนะครับต่อไปครับ
ใช่ แม่งไง
เอาใส่ใบเตยลงไปครับ
เดี๋ยวแม่ง
แล้วก็หัวใส่เถ่าครับเฮาสิบ่หั่นเป็นแว่นนะครับมันสิเปื่อย เพราะว่าเฮาสิเอารสชาติมันอย่างเดียว ใส่ลงไปครับประมาณ
ให้เราดีเจมันก็ปวดหัว
เบิดพุ่นนะครับตัวนี้ใส่น้ำ ตุ๋นเนื้องัว สองก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ ตัวนี้ก็เป็นหาก
ของครบกว่าที่บ้านแม่
ฟางสันสายนะครับใส่
ของมีทุกอย่างครบเลย
ลงไป
หมอ
ครับ มาแล้วก็หัวหอมนะครับ หอมหัวใหญ่ ตัวนี้เป็นสูตรแบบ
มันหนักเกินไป
น้ำซุปบ่ต้องปรุงครับ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีส่วนผสมแบบ เครื่องยาจีนแบบหลายก๋วยเตี๋ยวเรือ
จะเอามาโคกไว้บัด
น้ำขุ่นอุตัวเนี่ยครับ
ตัดปากกาเลย กินไปแล้วนะ
กระจ้องกัน
สูงๆหน่อย
เป็นน้ำตาลกรวดนะครับนี่ ตาลกรวดเราก็ใส่ลงไปครับ หนึ่งก้อน นะครับเนาะ ประมาณนี่แหละครับ
โอ้ยหน่วยนี่ขายเลย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ขายอะไรเป็นพัน
เราใส่ลงไปครับ โอ้นอนก้นครับ นี่คือกระเทียมครับ เป็นหัวกระเทียมธรรมดา ตำหรือทุบก็ได้ครับ ใส่ลงไป ตัวนี้เป็นข่าครับข่าเผาหั่นแว่น เผาหรือว่าซื้อเป็นข่าป่นสำเร็จเป็นซองอะไรครับมันบ่มีไปซื้อแล้วมันบ่มีเขาใส่ลงไปครับ ว้า ตัวนี้เป็นข้าวนอกครับข้าวนอกก่อนเขาใส่ก่อนหนึ่งกับพ่อ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่ลงไปครับสองก้อนครับ ปานนี้ครับตัวนี้ครับเป็นอบเชยครับอบเชย เอาใส่ลงไปแล้วครับ
เอาไม้
อบเชยนะครับใส่ลงไปสักประมาณ3แท่งครับ3แท่ง ตัวนี้คือโป้ยกักครับ นี่โป้ยกัก
อีลบ อีหยัง
ใส่ลงไปครับ
ลบไม่เสียยามันนั่น
ประมาณนี้ครับ ประมาณห่อมือหนึ่ง โป้ยกักแล้วครับเด้อ นี่ครับบานนี้ใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวครับ
มาไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เครื่องก๋วยเตี๋ยวเด้อครับเด้อบาน โอ้ยนี่แหละครับซื้อสูตรมาใหม่มันก็ยากแน่เด้อ
คุกแม่นกะจังหวัดก่อน
60,000เหลือ6 บาทครับสิบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่หม่องนี้เลย ตัวนี้เป็นน้ำมันหอย ประมาณนี้ครับ ตะหลิวทัพพี่นี่แหละบ่ใส่หลาย คือไอ้พวก ซอสปรุงรสครับฝาเขียว เราก็ใส่เครื่องกระบวยหรือว่าเครื่องตะหลิวเครื่องหยังก็แล้วแต่ไผเสื่อนนะครับเด้อ นี่ครับเครื่องคือกันครับ เทลงไป ซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำ
อย่าเรียนลูกมันสิตำตัวนี้
ตัวนี้เราบ่ต้องใส่หลายครับ เครื่องคือกันครับเอา
มันคือตัว
โอ้ยสูตรเขาเนาะ
ซะอีกลวกก่อนได้บ่
พวกเขากินอันเขา
ซีอิ๊วขาวครับตัวนี้
จะว่าเขาบ่ปรุงเนี่ยปลูก มันแสบแล้ว
อ้าว พริกไทยครับพริกไทย ตามแล้วเรียบร้อย
หลุมมุมกล้องอีก
นี่ใส่เครื่องคือกันครับเอาลง
มาแล้ว มาแล้วครับ ฮะ
เป็นเต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยว
ยางมัด
เอาใส่
ยางมัด
ใส่เครื่องคือกันครับใส่ย่างละเครื่องครับเพราะว่า มันสิพอดี
อันนี้ของแซ่บ
นี่
ก็ใส่
โอ้
ตัวนี้เป็น ขายหัวรอครับนี่ตัวนี้เป็นสมุนไพรบ้านเรานะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ
เอาไปล้างก่อน
โมลางหรอก ฝนตกใส่
บ่ถือว่า
เอาใส่
เอาเลย
เนกลงก้นพุ่น
เอ้ย จัง
เอาเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับเด้อ ใส่หนึ่งกระบวยไปเลยเอามาปุ๊บ พอ
เดี๋ยวต้องคนเนาะคือเดี๋ยวเนาะ
นี่ครับตัวนี้เป็น น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับฝาใสนะครับน้ำข้นนะครับ เอาใส่นะครับซองหนึ่ง ซองหนึ่งเอาออกเลยพวก
เนี่ยปักนี่บัด
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าใส สูตรน้ำข้น
ไปล้างโอ้เต็มเลยอ้วนแบ่งเป็นอันนี้มา
ยังบอนเดียวนะครับมันสิบครบสูตรกะทิครับกะทิอย่าลืม
เดือดจังดิบ่ทันใส่อยู่
ใส่กะทิลงไปครับเขาต้องคนนะครับเด้อเพราะว่า
เนาะ โอ้
โอ้ยแต่สิแซ่บบ่ได้ปรุงก็ได้
โอ้ยน้ำสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือบ่ต้องปรุงนะครับเด้อ
เบิดเลย
พอซ้ำนี่
เอาเลือดมาใส่บัด
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน ให้เครื่องเดือดจังใส่เลือดงัวนะครับ
บ่
ปิดฝาไว้บ่เนี่ย
โอ้แม่หยังมันก็ขึ้นมาดีแท้ตัวนี้ ยำซะบ่เหรอ
ใช่ล่ะแซ่บซะเลยหน่อยท่านก็ดี
หัวกักๆเลยเนาะ
นี่เลือดงัวครับ ตั้งหากมันสิใส่ลงไปในน้ำเลยครับ เฮาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวให้น้ำเดือดเครื่องครบ เปื่อยจักหน่อยครับเฮาจังสีมาใส่เลือด น้ำก้น ครับเป็นของลวกก๋วยเตี๋ยวเฮาสเตนเลสแบบดี นี่สเตนเลสลวกคนก๋วยเตี๋ยวครับนี่สมมติว่า
เก็บม่วนเก็บม่วน
ย่องเส้น
อบเชยพอเหรอ
เก็บพวกเครื่องปรุงสุ่มนี่มีเบิด
เก็บห้องเก็บ
เหลือแต่เครื่องปรุงเฮาอยู่บ่พวก
บังเอามาเอาเครื่องปรุงใส่ต่างหาก
ก็มันจังสิเปลี่ยน
เดี๋ยว ของลวกเส้น โอ้ยของลวกเส้นเขาบ่ต้องใส่หยัง เอา ไปเก็บเลยปุ๊บเอาไปตู้เลย เปลี่ยนได้ไหม เขาจังมานั่งซิว
ปากกา เบนซ่าเหรียญซ่าคนเก็บ ม่วนนี่ไปเลี้ยงไปโตลูก
ตัวนี้เอาใส่ ของลวกเส้นก็ได้ครับ
อยู่เดี๋ยว เอาเมนูว่างไปนี่ก่อน
ขออนุญาตนะครับเด้อ ปิดฝาก่อนครับเดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อน
ก่อนไปเลี้ยง
นี่
แบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวปั๊กยกซด เกิดขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่ สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ ตัวเลยปวดบกเลย
เนี่ยเบียนหัวฮะอันนี้เฮ็ดขายกันครับคุณว่ามันเกิดในใจ เนี่ย มันคนบ่ได้เลยเดี๋ยวให้เลือดเป็นฟองก่อนจังน้อยเด้อ ตัวเลย ซิกคือไงดิ หม้อแบบดีเว้ยแบบใหญ่ มาเด้อครับเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้น หอมแห้งโอ้โหกระดูกงัวพุ่นน่ะ กับเนื้อติดมันเนื้อเปื่อย
มึงกูคนที่สองแล้วมึงเลย
กินเบิดมือกับบ่เบิดครับมื้อนี้ ซิกซิก เขย่าเขย่าตัว
เอาเนื้อนี่เอา
ตัวนี้บ่หาแต่สุกนี่
โอ้
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเนื้อ
เอานี่เนื้อลวก
แบบสีชมพูก็เอาซ้ำหนึ่ง
เออ มันสดเบิดทุกอย่าง
น้ำซุปอยู่ไส
พี่
นี่ดิ
ช้อนอยู่นี่เด้อ
พอแล้วพอว่า
ไป
คนมันต้องลุมผลยังสุกมันจังเครื่องครบ โอ้ติดการซ่าขึ้นมานำ
ซ่าขึ้นมานำเด้อ
อย่าเปลี่ยนกันเลย
โอ้ยเอาป่วยกักซะเลยพอเอาแต่น้ำ
น้ำมันซ่า
เออค่ะ
ลิ้นเอาแต่น้ำอยู่ขอบมันนี่
ซ่าเพิ่นนั่นบ่
แม่น ใส่หลาย แซ่บเอา บานปรุงหวานปรุงปรุงเอาตั้งปรุงตั้งลงปรุง เอามุกใส่ละ
บุก
ปรุงก่อน
เบิ่งเถอะกูเนี่ย
เนื้อกระเทียม นี่ปรุงเอาเด้อ
ไว้
หมกทั่วดิน
เดี๋ยวก็จังสิบ่ได้ตัวนี้
มัน